ผมอยากจะ เอาแนวคิดไปฝากผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับฝ่ายบริหารบ้านเมืองนะครับ ให้ เข้าใจคำว่าประชาธิปไตยนิดหน่อยนะครับ ครับสวัสดีครับก็จากคนรากหญ้านะครับ พี่น้อง ช่วงนี้บรรยากาศเลือกตั้งเราก็เสร็จไปแล้วนะครับ ประชาชนเราตัดสินใจเลือก พรรคที่ตัวเองชอบนะครับ แล้วคะแนนเสียงที่ได้มากที่สุด นั่นแหละครับ คือ พรรคที่มีโอกาสตั้งรัฐบาล เดี๋ยวนี้ประชาธิปไตยรู้สึกว่ามันเหมือนกับ ต่างจากสมัยแต่ก่อนนะครับพี่น้องก็อยากจะนำเสนอให้พี่น้องที่ เป็นคนไทยทุกคนนะครับรวมถึง ผู้ที่เป็นนักการเมืองผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าประชาธิปไตยคิดง่ายๆก็คือเรายอมรับเสียงข้างมาก ประชาธิปไตยเดี๋ยวนี้นะครับมันมาเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของพี่น้องเกษตรกร นะครับพี่น้อง คือประชาธิปไตยก็คือการยอมรับเสียงข้างมาก แล้วคนที่ไม่ได้เลือกก็ต้องยอมรับนะครับ นี่แหละครับคือจิตสำนึกที่เราปลูกฝังตั้งแต่ชั่วลูกชั่วหลาน นะครับพี่น้อง มาตั้งแต่เนิ่นนาน แต่ยุคนี้นะครับ ประชาธิปไตย มันเปลี่ยนแปลงไปมากเนื่องจากว่าคนเก่งเกินไปนะครับพี่น้องที่จริงแล้วประชาธิปไตยนะครับ มันจะ มาเกี่ยวข้องกันหมดนะครับเลือกผู้ใหญ่บ้านเลือกผู้ช่วยเลือกอสม.เลือกหัวหน้ากลุ่ม เลือกหัวหน้าคุ้ม เลือกผู้นำ นะครับ หากว่าคนในกลุ่มเลือกคนใดคนหนึ่งแล้วเราก็ต้องยอมรับ แล้วก็เราต้องปฏิบัติตาม ก็ทำให้สังคมอยู่อย่างมีความสุขนะครับพี่น้องครับ ไม่ใช่ว่า เลือกไปแล้วคนที่มีเสียงข้างน้อย นะครับต้องวิ่งเต้น ไปเอาคนข้างนอก แล้วก็มาสร้างอิทธิพล แล้วก็ให้สังคมเขายอมรับ มันเป็นไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้น ประชาธิปไตย มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องอธิบายยากนะครับมันง่ายๆนิดเดียว แต่ว่าปัจจุบันนี้สังคมเดี๋ยวนี้นะครับผู้นำประเทศนะครับหรือผู้ที่เกี่ยวข้องได้สร้างกฎหมายนี้ ขึ้นมานะครับผมว่าเจตนารมณ์เขาเพื่อที่จะสร้างความแตกแยก เพื่อที่จะเอารัดเอาเปรียบ จากแนวคิด จากคะแนนเสียงที่ชาวบ้านให้ไป พี่น้องไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ สมมติว่าเราเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ย มี200คะแนน แต่เรายกมือให้แล้วนะครับ ให้ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่110คะแนนอย่างนี้ ผู้ใหญ่บ้านก็ชนะชาวบ้านก็ต้องทำตาม ไม่ใช่ว่าคนที่แพ้แล้ว วิ่งไปเอาผู้ใหญ่บ้านทั้งนั้นวิ่งไปเอา หัวหน้ากลุ่มโน้นวิ่งไปเอาคนต่างหมู่บ้าน วิ่งไปเอาคนเร่ร่อนพเนจร มารวมกลุ่มมารวมพรรครวมพวก แล้วมาคัดค้านให้ตัวเองได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอย่างนี้ก็เป็นไปไม่ได้ นะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น หากว่าเรา มีจิตสำนึก นะครับอยากจะให้บ้านเมืองของเรามีความสุข อยากจะให้บ้านเมืองเราร่มเย็นเป็นสุข นะครับ นั่นแหละครับ คือรูปแบบของประชาธิปไตยที่แท้จริง เพราะฉะนั้นพี่น้อง ตอนนี้ชาวนาเรากำลังเดือดร้อนมาก เดือดร้อนหลายๆเรื่อง แก๊ส ก็แพง นะครับ ว่าจะเอาไม้มาทำฟืนหุงข้าวก็ไม่มีไม้ ต้องใช้แก๊สนะครับถังหนึ่งก็480 บาท ก็ใช้ได้2 เดือน นะครับพี่น้องครับ และค่าไฟที่ผ่านมา จากเคยชำระ ทีละ200 300ขึ้นเป็น600แล้วก็700นะครับ นี่แหละครับคือความเดือดร้อนของชาวบ้าน แล้วก็ปุ๋ยทำนา สมัยแต่ก่อนกระสอบหนึ่งก็อยู่ประมาณ500 600แต่เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็น900มันเดือดร้อนสิ่งเหล่านี้ ทุกบาททุกสตางค์มันตกอยู่ที่ประชาชนหมดครับ แต่ประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่เรียกร้อง นอกจากว่าเอาหัวใจ1คะแนน มอบให้ผู้ที่เรารัก แล้วก็ไปบริหารประเทศนะครับพี่น้องครับ ท่านผู้รู้ต่างๆ ท่านนักกฎหมายทั้งนักบ้านนักเมืองท่านสว ท่านที่อยู่ในสภา ก็ ช่วยกันพิจารณาด้วยนะครับถึงความถูกต้อง นะครับ ว่า เลือก นายกที่ประชาชนเขาไว้วางใจให้บริหารประเทศ หากว่าผิดพลาดอย่างไรเดี๋ยวประชาชนเขาจะจองจำไว้เองนะครับว่าสมัยหน้าเขาก็จะไม่เลือก นะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ